เพราะว่าอานาปานสตินี่มันมีอยู่สองระบบ หนึ่งระบบธรรมดาธรรมชาติ สองระบบที่เป็นเทคนิค ถ้าใครอยากเป็นนักเลงสมาธิ ไล่ไปเลยตั้งแต่ลมยาวๆดังที่เราสวดมาเนี่ย คนนั้นจะเก่งสมถะเก่งวิปัสสนาจะเป็นผู้มีความรู้ละเอียด สติปัฏฐานทั้งสี่นั้นไม่เป็นสมถะ เป็นวิปัสสนาล้วนๆการเจริญสติปัฏฐานไม่มีพิธีรีตอง ดูกายเมื่อไหร่ก็ดูได้ดูเวทนาเมื่อไหร่ก็ดูได้ดูจิตเมื่อไหร่ก็ดูได้ดูธรรมดูการทำงาน ของอายตนะของนิวรณ์ของขันธ์ห้าเวลาไหนก็ได้ ไม่ต้องมาไหว้พระสวดมนต์ดูได้ตลอด เพราะสติปัฏฐานนี้เป็นวิปัสสนาอย่างเดียว ทีนี้อานาปานสติเนี่ยถ้าทำดีๆมันรวบสติปัฏฐานมันรวบโพชฌงค์สังเกต อานาปานสติจึงเป็นได้ทุกขบวนการของสมาธิทั้งสมถวิปัสสนา อยากจะมีฤทธิ์มีเดชทำอานาปานสตินี้ให้ดีๆเอาเบิ้งผู้ใดสิเห็นลมหันใจเจ้าของ มีเลย สมัยก่อนอาตมาทำความเพียร ทำมากๆมันไม่สงบมันวุ่นมันวาย ย่าปูสิงยังอยู่ได้เดี๋ยวนี้อายุแปดสิบกว่าพุ่น อยู่ที่บ้านท่าไร่ ตำบลท่าดอกคำอำเภอบึงของหลวง จังหวัดหนองคายบ้านเดิมของท่านอยู่นู่นบ้านนพดีเมืองโขงศรีธันดรประเทศลาว ข้ามมาเรียนบาลีจนจบแล้วก็สะพายบั้งทิงเข้าป่าทำความเพียรสามสิบกว่าปี เก่งสมถะมีฤทธิ์มีเดชต่อมาท่านก็มาทำวิปัสสนา อาตมาก็ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านตั้งแต่เป็นฆราวาสเห็นท่านทำความเพียรท่านสอน แต่ท่านไม่เทศเหมือนอาตมานี่นะถ้าไม่สนใจไม่บอกเลย ถ้าสนใจเอาเลย แต่เดี๋ยวนี้ท่านก็แก่เฒ่ามากแล้วก็ลำบากหน่อย อาตมานั่งทำความเพียรยืนเดินนั่งนอนนานเป็นปีมันไม่เคยสงบ หลวงปู่พูดคำหนึ่งว่า ขั้นเห็นลมก็ไข้ดอกหน้าเดี๋ยวนี้ว่าสัน ว่าแต่เห็นลมนี่ก็ไข้ดอกหน้าเดี๋ยวนี้ว่าสัน โอ้มันคือเว้าให้อุกอังเอาแท้น้อบาดนี่ มันสิเห็นแนวใดลมมันบ่มีตนมีโต อันเห็นแนวมันเป็นแต่เห็นแน่ก็ไข้ ว่าขั้นเห็นลมก็ไข้ดอกหน้าว่าสัน บ่มีโตมันคือพัดต้นไม้ล้มเราวะ พัดเฮือนพัดซ่านจนคนคันว่าบ่มีโต มันบ่มีตัวมันบ่เคยเห็นจักเถื่อว่าซั่น เราก็ว่าขันเห็นลมเนี่ยก็ไข้แน่ดอกนะว่าซั่น ไอ้เราไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเคยเห็น หมดความหวังที่จะเห็นลมหายใจ แต่ก็ทำไม่หยุดยืนก็ดูเดินก็ดูนั่งก็ดูนอนก็ดูทำมันก็ดูลมหายใจไปดูไปดูมา มีอยู่วันหนึ่งฝนตก เบาๆลงไปเดินจงกรมข้างล่างไม่ได้ดินมันแฉะไฟฟ้าไม่มีสมัยก่อนป่ามดงกุฏิห้องเดียว จุดเทียนไว้ก็เดินจงกรมเดินไป เดินมา เดินก็ไม่ได้เดินอะไรหรอกเดินดูลมหายใจนี่แหละเรามันโง่เอาดูอย่างอื่นมันไม่ทัน ดูการเคลื่อนการไว้ดูการยกการเหยียบการก้าวโง่สติปัญญามันทึบ เอาอันเดียวนี่เลยว่าจับหยัดใส่หูดังนี่ว่าซั่น เดินมีสติดูลมหายใจเข้าออกเข้าออกไป ไปถึงหัวสุดของจงกรม กำลังจะเวียนกลับกำลังจะเลี้ยวกลับ เห็นลมไหลออกจมูก ไหล ขาออกไปเหมือนสูบบุหรี่ เขาสูบยาออกดังตรวจตโตไม่ได้สูบยามันหยังบ้านนี่ไหลออกดัง ขาวจันพาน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  พอเห็นอันนี้ปั๊บ มันอ่อนหมดเลยตัวเนี่ย เหมือนกับไม่มีกระดูก เหมือนกับ